เราชนะ 22 เมษายน 64 กลุ่มนี้รับเงินอีก 7,000 บาท ล่าสุดครับวันที่ 22 เมษายน 64 จะมีคนกลุ่มหนึ่งได้เงิน 7,000 บาทครับ จะเป็นคุณหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันในคลิปนี้ครับ ผมจะเล่าให้ฟังอย่างหมดทุกเม็ดเลยนะครับ คุณจะได้เข้าใจ และไม่สับสนแน่นอนครับเรามาดูกันนะครับ อัปเดตโครงการเราชนะครับสำหรับประชาชนกลุ่มผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือพิเศษนะครับหรือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ข้อมูลนี้เนี่ยผมได้มาจากทางกรุงเทพธุรกิจนะครับแล้วก็มีเพื่อนพี่น้องเข้ามาถามผมก็ตอบไปหลายท่านนะครับหรือกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนนะที่ไม่สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com หรือ ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้นะครับก็คือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่ลงทะเบียนในเว็บไซต์เราชนะ .com ไม่ได้ใช้งานในแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้ เตรียมนะฮะรับเงิน 7,000 บาทรวดเดียวในวันที่ 22 เมษายน 64 ครับผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับเห็นไหมครับอ่านแล้วนี่จริงๆก็คือตอบได้เลยนะครับจริงๆจบคลิปนี้ <laughs> ก็นี่แหละครับ จบนะฮะก็คือกลุ่มที่จะได้เงินวัน 22 เมษายน 64 ครับเพื่อนๆพี่น้องที่ถามมานะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ อะไรก็แล้วแต่นะครับกลุ่มที่จะได้เงินในวันที่ 22 เมษายนคือกลุ่ม ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับนี่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ไม่สามารถลงทะเบียนในเว็บไซต์เราชนะ .com ได้หรือไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะครับทีนี้เรามาดูครับรายละเอียดครับว่าไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ย ลงทะเบียนในช่วงเวลาไหนทั้งนี้ครับสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ภาครัฐได้เปิดลงทะเบียนวันที่ 8-26 มีนาคม 64 ซึ่งระบบได้เปิดให้เข้าไปตรวจสอบเช็คสิทธิ์เราชนะได้ที่ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน 64 ที่ผ่านมาโดยมี 2 ช่วงทางการตรวจสอบสิทธิ์ดังนี้นะครับ ก็คือผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com นะฮะโดยการกรอกข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วนเพื่อใช้ในการตรวจสอบนะครับข้อมูลก็คือมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับข้อมูลหน้าบัตรประชาชน 2 ก็คือ ติดต่อนะครับสอบถามนะครับทางโทรศัพท์ได้ก็คือโทร 02 111 1144 และกด 2 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับพอคุณตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะครับว่า ตรวจสอบสถานะหากพบว่าคุณผ่านเกณฑ์การคัดกรองคุณสมบัตินะครับจะได้รับเงินในวันที่ 22 เมษายน 64 เนี่ย เป็นจำนวน 7,000 บาทนะคุณจะได้ 7,000 บาทซึ่งสามารถนำไปใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการได้แก่ร้านธงฟ้าที่มีเครื่อง EDC ร้านธงฟ้าธรรมดานะครับร้านคนละครึ่งร้านเราชนะได้หมดเลยนะครับก็คือใช้ได้เหมือนคนกลุ่มอื่นเลยนะฮะ โดยเมื่อวันที่ 20 เมษายนนะครับก็คือมติครม.เนี่ยได้เห็นชอบตามข้อเสนอของกระทรวงการคลังให้มีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการเราชนะครับโดยขยายระยะเวลาการใช้สิทธิ์โครงการไป จากวันที่ 31 พฤษภาคม 64 จะหมด นะฮะเปลี่ยนเป็นนะฮะขยายเวลาไปเป็นวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะครับขยายเวลาเพิ่มเวลา เข้าไปอีกนะครับ ก็คือขยายเวลาอีกมากมากเลยนะฮะก็ดังนั้นเนี่ย เพิ่มไปอีกต้องเดือนหนึ่งดังนั้นถ้าเกิดคุณ พี่อยู่กลุ่มนี้นะครับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน คุณจะ รับนะฮะก็คือต้อง จะรับเงินช้าเขาแล้วก็ได้ใช้เงินถึง30มิถุนายน64จริงๆทุกกลุ่มนะครับทุกกลุ่มเป็นอย่างนี้หมดโอเคเรามาจะเปิดขั้นตอนกันนะครับการใช้สิทธิ์เราชนะของกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยกลุ่มของคุณจะใช้สิทธิ์ใช้เงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมไปทุกครั้งที่คุณจะใช้เงินคือบัตรประจำตัวประชาชนทุกครั้งที่คุณใช้เงินครับบัตรประชาชนของคุณจะต้องเดินตามไปกับคุณด้วยก็คือคุณต้องพกบัตรประชาชนไปใช้สิทธิ์ใช้เงินทุกครั้งเลยฮะ เรามาดูรายละเอียดกันครับผมมี7ขั้นตอนที่ สามารถใช้เงินเยียวยานะครับผ่านบัตรประชาชนได้นะครับสามารถทำได้ ง่ายๆเลยครับ1ก็คือ อันนี้คือขั้นตอนจริงๆมันต้องทำร่วมกันระหว่างร้านค้ากับตัวคุณครับร้านค้าเนี่ยเขาจะใช้แอปถุงเงินเดี๋ยวผมจะวาดภาพให้ฟัง คือตัวคุณเนี่ยจะใช้สมมติฝั่งนี้คือตัวคุณจะใช้บัตร ประชาชนนะครับส่วนร้านค้าเนี่ยจะใช้แอปที่ชื่อว่าถุงเงินนะครับ เราจะต้องทำงานร่วมกัน2ฝ่ายนะครับ ก็คือคุณบัตรประชาชนกับร้านค้าที่ใช้แอปถุงเงินนะครับ เรามาดูกันครับขั้นตอนแรกก็คือร้านค้าเนี่ยเขาจะเข้าแอปพลิเคชันถุงเงินและเขาก็จะเลือกเมนูเราชนะใน แอปพลิเคชันของเขาอันนี้ก็คือขั้นตอนของร้านค้าต่อไปครับเลือกบัตรประจำตัวประชาชนร้านค้าก็จะเลือกในมือถือเขา ปุ่มสีเหลืองซึ่งร้านค้าเขาจัดการเองครับเขาก็จะอัปเดตแอปเป๋าตังให้เป็นล่าสุด เพื่อจะรับชำระผ่านบัตรประชาชนได้ครับแล้วก็3ร้านค้าจะนำบัตรประชาชนของผู้ใช้สิทธิ์มาสแกนก็คือตรงนี้เนี่ยจุดนี้คุณต้องยื่นบัตรประจำตัวประชาชนให้ร้านค้าสแกนซึ่งคุณจะต้องดูยอดเงินดูอะไรให้ดีๆนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย ร้านค้าเขียนไม่ตรงนะครับตรงนี้ต้องสำคัญมากแล้วก็4คือร้านค้าจะตรวจสอบเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้ตรงกับบัตรประชาชนผู้ใช้สิทธิ์ร้านค้าเขาจะบัตรคุณไปตรวจว่าตรงไหมเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับการใช้สิทธิ์เนี่ยมันตรงกันหรือเปล่าหน้าตาของคุณตรงไหมเป็นหน้าตาคนใช้สิทธิ์จริงไหมถ้าตรงก็ใช้สิทธิ์ได้ต่อไปครับ5ระบุจำนวนเงินโดยร้านค้าจะตรวจสอบยอดเงินคงเหลือก่อนระบุจำนวนเงินซึ่งผู้มีสิทธิ์จะต้องตรวจสอบจำนวนเงินให้ถูกต้องนะครับ นี่แหละตรงนี้สำคัญมากร้านค้าเขาจะระบุจำนวนเงินครับซึ่งตรงนี้สมมุติว่าเงินมันสินค้าเนี่ยมัน200แต่ร้านได้ระบุ250 300คุณต้องดูให้ดีๆนะครับเพราะว่าถ้าร้านค้าระบุเกินอย่างนั้นคือร้านค้าโกงคุณนะครับซึ่งมันผิด นะถึงแม้คุณจะได้เงินเราชนะมา จากการเยียวยาก็แต่ว่า นะโดนโกงมันก็เสีย50บาท20บาทเงี้ยบางทีต้องเช็คดูนะครับว่าร้านค้าเขากรอกเงินเนี่ยตรงกับยอดจริงไหมนะครับสมมุติว่ายอดจริงเนี่ย5ยอดจริง200ที่ผมบอกร้านค้าต้องกรอก200ไม่ใช่กรอก220 250 270 280หรือ300อะไรอย่างเงี้ยครับต้องเช็คให้ดีๆนะครับพอเช็คถูกต้องแล้วนะครับ คุณก็ขอร้านค้าดูพอถูกต้องคุณก็บอกว่า ให้เลือกวิธีการชำระเงินครับร้านค้าเนี่ยเขาจะถามคุณว่าจะเอาวิธีการชำระเงิน แบบไหนนะครับ ก็คือจะชำระด้วยพินนะฮะหรือว่าจะชำระด้วยสแกนใบหน้านะครับ ถ้าชำระด้วยพินนะครับตรงนี้คุณจะต้องมีพิน6หลักซึ่งพิน6หลักเนี่ยคุณต้องไปทำที่ธนาคารกรุงไทยนะครับทุกสาขาเลยส่วนถ้าเกิดคุณจะสแกนใบหน้าคุณสามารถสแกนใบหน้าได้เลยนะครับก็คือ ร้านค้าจะ ใช้โทรศัพท์ของร้านค้าเนี่ยถุงเงินเนี่ยสแกนใบหน้าของคุณซึ่งข้อสำคัญก็คือใบหน้าของคุณจะต้องตรงกับบัตรประจำตัวประชาชน บัตรประชาชนคุณหน้าตาแบบไหนครับหน้าที่สแกนนะฮะต้องหน้าตาเหมือนกันนะฮะต้องมีความคล้ายแบบต้องเหมือนมากครับ ถ้าเกิดคุณไปเสริมความสวยความงามมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าทำให้หน้าไม่เหมือนจะใช้ไม่ได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณบัตรประชาชนกับหน้าจริงไม่เหมือนกันแนะนำให้ไปทำ ยืนยันตัวตนไปทำพินนะฮะรหัสพิน6หลัก ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศครับไปทำได้เลยนะฮะ พอคุณทำเสร็จแล้ว จะใส่พินก็ได้หรือสแกนใบหน้าก็ได้นะครับสมมุติว่าผ่านต่อไป7ก็คือ ร้านค้าจะยืนยันการชำระเงินนะครับตรงนี้ก็คุณก็เช็คยอดอีกทีนึงว่า200ถูกไหมถูกนะไม่ใช่250 270 280อะไรแบบนี้ครับถ้าถูกต้องก็ยืนยันการชำระเงินและ รับหลักฐานการรับชำระเงินซึ่งก็คือใบเสร็จรับเงินนั่นเองครับตรงนี้คุณก็ต้องรับใบเสร็จรับเงินมานะครับผู้มีสิทธิ์ต้องตรวจสอบยอดเงินสิทธิ์คงเหลือหลังจากการชำระนี่แหละครับตรงจุดนี้ก็สำคัญ คุณจะต้องดูยอดเงินคงเหลือด้วยสมมุติว่าครั้งแรกคุณไปใช้มี 7,000 บาทคุณไปใช้200ก็ต้องเหลือ 6,800 ถ้าคุณเหลือ 6,700 นะฮะนั่นแสดงว่าร้านเนี่ยโกงคุณแน่นอนเขากดยอดเกินครับดังนั้นตรงนี้สำคัญมากๆแล้วอีกกรณีถ้าร้านค้าไม่โกงคุณจะต้องเช็คยอดเงินของคุณด้วยเพื่อคุณไม่ไปเก้อ ว่าคุณจะได้รู้ว่าเงินเนี่ยคุณก็จดเอาไว้ในกระดาษก็ได้หรือว่าในที่ไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่มีมือถือก็จดไว้ในกระดาษจดหรือจำ ในความทรงจำก็ได้นะครับผม นะฮะฝากญาติพี่น้องช่วยจำก็ได้อะไรแบบนี้ครับสมมุติว่าเหลือ 6,800 ก็จำเอาไว้ว่าเหลือ 6,800 ไปใช้ครั้งต่อไปอีก100ก็เหลือ 6,700 ก็จำเอาไว้ใช้ครั้งต่อไปเหลืออีก700นะครับก็เหลือ 6,000 ก็จำเอาไว้นะครับจำเอาไว้จดหรือจดเอาไว้ก็ได้นะครับคุณจะได้รู้ว่าคุณเหลือเงินเท่าไหร่ในการใช้เงินของโครงการเราชนะนะครับของคุณนะฮะโอเคครับและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับสำหรับกลุ่มที่จะได้ครับก็ยินดีด้วยสำหรับกลุ่มที่ ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับกลุ่มนี้จะได้เงินวันที่22เมษายนนี้นะครับรับเงินกันไป 7,000 เต็มๆกันไปเลยนะฮะยินดีด้วยครับสำหรับถ้าเกิดคุณอยากหาเงินออนไลน์นะครับกดชื่อคลิปนี้ เลื่อนลงมาที่ล่างสุด จะมีโอกาสทางการหาเงินออนไลน์คุณไปดูคลิปนั้นได้นะครับ ที่ล่างสุดของคลิปนะกดชื่อคลิปนี้แล้วเลื่อนลงมาล่างสุดของคลิปจะมีคลิปแนะนำนะเป็นโอกาสทางการหาเงินออนไลน์กดชื่อคลิปนั้นไปจะพาคุณไปสู่โลกใหม่ที่คุณจะได้ทำเงินบนโลกออนไลน์แบบไม่ต้องสต็อกสินค้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ตามชมผมมาตลอดนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ